หันไปแล้วเขาเด็กกว่าจะให้ไปไหว้เขาก็แบบ อ้าวพี่ฟ้องทางโซเชียลอีกแล้ว
พี่โจต้องพากด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
พอพี่โจไม่พากคนดูมันก็ไม่สนุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไม่มีใครมา
ไม่เป็นไรรอดู Watch Live ได้
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บพี่หันไปอ้าวเด็กกว่าทำไงดียกมือไหว้เขาก็ไม่ได้ก็เลยต้อง คือจะคือจะอย่างเงี้ยแค่เนี้ยเฉยๆก็เกินไปใช่ป่ะก็ดูแบบ
ก็ดูหยิ่ง
ไม่ต้องทำดีกว่ามึงเดินไปเลยแล้วกันไอ้ก็เลย อะไรคะ
งามมากเลย
ไปดูลูกกวางทำงาน
ส่วนของกองห้อยมันสั้นก็เลย
ไม่ให้
ให้ สวัสดีค่ะ ทำเหมือนหวานเจี๊ยบ
ไม่หรอกพอเดินมาสนามอะเนี่ยมันลึกเกินไงมันก็เลย
You
ลำบากอาจจะไม่เป็นไร
you ที่อย่างเงี้ยโพสสวย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ที่อย่างเงี้ยโพสสวย
เหนื่อยมาก
คือถึงว่านะถึงอ้าว บ้านเราอยู่ไหนหมด ฉันไม่ใช้ทีมกล้องละถึงว่าถึงว่า
งอได้
เอส
ไปไปบุยไปอาจจะ
โย เดี๋ยวพอเราถ่ายแบบเสร็จปุ๊บเรานั่งพักแป๊บนึงพอประมาณสักหกโมงครึ่งร้านญี่ปุ่นเปิดไม่ไหวแล้ว
จะเริ่มด้วยวิธีอะไรก็ช่างแต่ออกมาให้เหมือนพอจบ
ก็ว่างั้น
ไม่จำเป็นต้องเริ่มเหมือนกัน
เพจของกวางแต่ว่ามาดูพี่หวานเจี๊ยบก่อนนะ
คุณค่าที่เราคู่ควร
เออ
เอาใหม่มันไม่ใช่ ที่หนึ่งที่เราคู่ควรที่หนึ่งที่เราทุกคนคู่ควร
เออ
อะไรคือที่หนึ่ง
เขาบอกว่า เจอพี่กวางให้เรียกน้องลูกเทพใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ เอาเทพแบบนี้ โอเค สวัสดีค่ะน้องเทพ
นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่พี่กวางนะคะนี่คือพี่ดิว
นี่พี่ดิวนะคะ
คนชอบบอกว่าพี่ดิวหน้าเหมือนพี่กวางซึ่งจริงต้องบอกพี่กวางหน้าเหมือนพี่ดิวสิ
อ๋อพี่ดิวเกิดก่อน
เออ
ทำหน้าก็ทำมาก่อน เกิดก่อน จะไปเหมือนได้ยังไง
ชอบตรงทำหน้าก็ทำมาก่อนนั่นแหละ
เริ่มละเริ่มเหมือนละ
น้องกวางอยู่นี่
ได้ ไม่รอบเช้าไอ้สัส ก็มึงก็ต้องอยู่นะมึงก็อยู่เฝ้าเป็นเพื่อนมา
เบนเทอร์มาแล้วค่ะเงี้ยหรอ น้องติดกระดุมข้างหลัง
เปิดอะไรกันเลย
เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ขายไปยัง เสื้อตัวนี้ขายไปยัง
ใส่แคชชวล
ศูนย์เลยเหรอ
Kiss me baby
เสื้อตัวเสื้อตัวนี้คือศูนย์เลยเหรอ โอ้ อ่ะงั้นงั้นเอาแบบปล่อยอันนึงนะแล้วแล้วเปลี่ยนกางเกงเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นกระโปรงที่ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ กระโปรงที่ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้คืออะไร
กระโปรงดำตะข่ายค่ะ
ดำตะข่ายหรือขาวตะข่ายที่ ที่ถ่ายน้อยกว่าคือดำใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเอาดำมาใส่นะ อ่ะ อันนี้คืออย่าง ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วบ้าน
บ้านญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นแล้วบ้านญี่ปุ่น
อันนี้คือใส่ไปให้ฝั่ง
ไม่แต่นี่แต่นี่ไปทำงานนะนี่คือชุดไปทำงานสวยๆนะ สวยเลยงานเนี่ย
ได้ดิ แล้วทำสวยดิ
วางพอดีเสื้อมันเป็นอย่างเงี้ยพี่อยากเห็นเสื้อ ไม่ใช่ค่ะหมายความว่าอย่างนี้ก็ได้ ใช่มันต้องเห็น แต่กวางเวลาเท้าเอวอะเนาะเออ น้องเวลาแท็กซี่เขาทำอะเขาจะเขาจะเขาจะไอ้นี่ไงเขาจะทำเสื้อว่ามันจะยัดมันจะอะไร
เพราะว่าถ้าเจเป็นแบบนี้ อันนี้มัน
หนึ่ง สอง
แต่ว่าไอ้นั้นก๊อปปี้
ใช่ เนี่ยมันต้องดูว่าเสื้อ มันหลุดไหมคะเออ
หลุด
โอเคได้อยู่
หันไปแล้วนี่
หนึ่งสองสามให้มองกล้องบ้าง
เนี่ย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 อ่ะ
สองสาม
นิ้วเขียวไปก็เปลี่ยน
มันเป็นยีน
ได้หันหลัง หันหลังไปเลยก็ได้ กว้างกว้างอย่างนี้เออ S S เออ
เหงามาก
สองสาม
จับหน้าด้วย
ที่
จับผม
ทางนิดเดียว
ผมอ่ะ
ทางนิดเดียว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วจับหน้า
เอาเงียบหน่อยกวางเขาไม่ได้ยิน
หนึ่งสองสาม
เพราะว่าชีไม่ได้ยินพี่เต้บอก
หนึ่งสองสามดีนะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเค
ครูมา อ่ะเปลี่ยนกระโปรง
อะไร
อะไร
ญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ยังไม่ได้ถูกรับการใส่ใช่ไหม เป็นกระโปรงอย่างเดียวเอาเสื้อยัดในก่อน
เห็นก้นหนูออกไหมทำไง
ไม่เห็นเลยก็ถ่ายคุณพี่คิดไม่ถ่ายตัวเองเลย
จะหมุนกล้องทางนี้เต็มๆเลย
เขาถ่ายพี่คิดไม่ได้ถ่ายตัวเองเลย นี่เขาตามมาถ่ายพี่คิดตรงนี้ แต่ต้องถ่ายตรงนี้จะไม่เห็น ว่าพี่คิดทำอะไร วันนี้มาในเสื้อเลื่อม
ไม่มาไปหาเพจนี้โอเคมา
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรคะ
คาเฟ่ไลฟ์ค่ะวุ่นวายมากเลย แก้ไขคาร์ดิแกนตัวนั้นเป็นอย่างนี้นะ
นู่น ปุ่น โซฟาปุ่น
บางอันอ่ะชี้ไป ไม่เยอะเปลี่ยนไม่เยอะ